อันนี้อันนั่นบออนนันเป็นหู้นะเป็นหู้บริยานต๊กบอหน่นอยห้าตกชามเทือแล้วตกชามเทือแลวโดยคือประหายัางไม่ใช่ใช่นี่นี่ยมมีบ่ม,มีพอเฮาไปหลับจางตลอดมันม,มีใครมันมีภัยใช้เธอส,สบายดีพี่น้องนะส,สบายดีนะสวัสดีพี่น้องกันเปิดสุขูสุขคนพี่น้องเลย พอเดินทางมาฮอดเขตนี้อากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนาะตอนมารอบนั้นกันหนาวหนาวพี่น้องเลยเนาะโดยมามืัอนี้พี่น้องเลยพบเจอทั้งน้องน้อยเพคนอ่าที่ว่าทางมอเตอเคยถามเคยสัมภาษณ์เลยพี่น้องเนาะเป็นอุ้มน้องอีกคือเก่าเนาะเป็นได้ไพี่น้องเลยอ่าแต่น้องเท่าน้องน้อยเพคนนี่อ่าบ่ได้ ไปหาอยู่หากินมาเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่เพิ่นไปใส่พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวจิถามทั้งน้องน้อยเพิ่นก่อนยังไงเนาะผู้อุ้มน้องพี่น้องเนาะอ่ามันหนาวเราก็จะเอาน้องตุ่มผาอยู่อ่ามาถามไทยแล้วจังได้จค่หน่อยก่อนพี่น้องเนาะผู้เอาจะมาจะใช่ล่ะเอามามาเจ๊น้องสบายดีเจ้าจิไปใช้นี่นะมาบ้านนี้เจ๊น่องะ จะเจน้องดิสเจน้องเล่นโดยรับหรือว่านี่นะรับแล้วอ๋อเมย์มย์ก็พอไปใช้ฉันไม่เอาพอเอาไปแท้ฮะพอเอาไปแท้ไปแท้โดยไปแทะยังล่ะไปรับจ้างเขาไปรับจ้างโดยมันมันเกี่ยวแบบไรล่ะอันอันงานรับจ้างคือว่าไปแท้มันเป็นงานยังหน่ะลากระเบูจักกระเบูจักโดยอ๋อโดยไปแท้ เจ้ากันเละอุ้มน้องหวนเล่นกลางเดินนี่เนาะโดยอ่ากูนาวัยหน่านาวะโดยจะอยู่กับใครใช่ไ้มนี่นายอยู่กับแม่อยู่กับแม่โดยอ๋อแม่เจ้าไปหากินมาลูกฮะฮะอ่าเจ้าได้สัพเขาละหาละไมมกับแม่เอวปลาค้าเอวโอ้เจ้าเราไปหาน้อไมมกับแม่โดยอ๋อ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 ่ายืนตรงนี้เนาะน้องหน่อยเพิ่นปรใชัส่งน้องเลย ถามน้องก,ก่อนกันกต้องเจ้าหน่องไปหากับแม่โดยอืมได้หลายบ่ได้หลายบ่ได้หลายได้จะพันไปขายนะได้โลนึงเข้าโลนึงเข้าโดยโอ๋อซื้อเข้ามาเลยมื้อนี้โดยอืม,อม,อมไปหากับแม่<ด>ไปอีหล่าไปชมือบ่ไปชมือไปชมือเลยโดยมือ่อใดบ่ไปนี่บ่มีกินบ่ล่ะโดย มือใดเอาไปเลยไปอึดเข่ากินอึดเข่ากินเลยโดยต้องไปคู่มือเลยโดยยีรานี่จะปีแล้วปีนี้สิเอ็ดปีแล้วสิเอ็ดปีแล้วโดยคือตัวน้อยใท่ป่ะเตัวน้อยเอาเจ๊นองตลอดเจ๊นองตลอดโดยอืมจักเดือนแน่นอนจันเจักเดือนแล้วหาเดือนแล้วหาเดือนแล้วโดยอ๋อโดยซ้ำกับอ่าชิ้นใหญ่กับลูกระบาอยู่เด้อนนี้เนาะ ลูกลำบากกันจิเขาหาเดือนเลยนี่จำนวนสิบเอ็ดเนาะโดยอีหล่าชื่ออะไ,ไนั่นลูกนางมือนางมือโดยอ่าไม่ได้เข่าของเฮียนเลยเนาะเข่างเฮียนแปลว่าครู่ได้ชอนเอาเพิ่นเป็นยังละ่ะเพิ่นมือแล้วเพิ่นมือแล้วโดยอ๋ออีหล่าคือบอกภาษาแบบออกผู้ไทยแท่ลูกเข,ขายล้ำไม้กับแม่ขายน้ำไม้กับแม่โดยไดยบอกภาษาผู้ไทยโดยอ๋อ Ba phun nhà Ngọc phải lôi lôi nọ ninh hounding nam, do vậy hương mê hạng bang nương Papa sao phản bào bài hương tân nắp bay yang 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 ba yang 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 คลายฉันนะเอื้อจะบอกโดยออ๋มือแต่คายละไม่มาแต่คายแล้วไม่โดยคายแล้วไม่คือเปียกแท้มันมือแต่อามน้ำเมื่อกี้นี่มันมือเออเมือแต่อามน้ำโดยโูทางนี้กันหนาวนี่เนาะโอ้ใกล้สิคลอดเด้อนี่ว่าเออตัเขือนเท้านี่อันนี้ว่าเฮือนเจ้านะโดยออตัวหลังน้อยนอยเอาเอาเอาขอขึ้นเบิืงทั้งทึ่งเนี่ยไปอีละ ตาเบาขึ ų, ้นแน่อือหืถ right. ูกกำลังจ mm. ุไฟหนึ mm ่งเข่าว่าหนาอะตัวอิ่งอย่ามันทักได้ขึ้นได้อยู่บ่านี่เฮ้ยมาฮักว่าอะตัวโอ้เอาเอาให้เพิ่นอันน่ะเปลี่ยนเสื้อก่อนต้องหนาโอ้ชิ้นหนึ่งเข่าว่าหนาโอ้โด้วยสบายดีเนาะกำลังชิ้นหนึ่งเข่าโอ้มีเป็นตะยันมองฮักแท้นี่เนาะตะละมองตะละบอลนี่มาฮัก ต๊าะเบื้ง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 เบื้องอนุญาตเบิ้งเน่ยนอนกันได้ไองนี่น่านอนกันแบบนี้นอนแบบนี้เลยโดยให้หมองได้จะนอนอะไรล่ะปันนี่อันนั้นบ่โดยอันเป็นหู้นะเป็นหู้อนุญาตโต๊กบ่เนี่น่าเขาโต๊กชามเท้อแล้วโต๊กชามเท้อแล้วโดยคือปะหาอยังไม่ใช่ใช่นี่น่ามัมีบ่มีพอเฮาไปรับจ้างตลอดมันมีใคร บ่มีไผใส่เธอบ่มีไผใส่บ่มีไผเฮ็ดบ่มีไผหาอันอันนี้เลยโดยอ๋อตกจะตกอยู่นี่3เทือแล้วโดยตกกระโตตกลงเลยบ่โดยตกปุกลางเลยโดยอ๋อบ่เจ็บบ่อีล่ะเจ็บอยอยให้เลยโดยอตมองนี่นะมองพ่อกับแม่นอนโดยอ่ามองนันมองนันจะนอนกับไผน่ะมันจะเอื้อยเฮานอนกับเอื้อย เลยโต๊ะบอกนอนเพม่อนกันนี่เป็นหูสอดไปเลยเนาะทางนี้มีพอมีเฮือน,นอยู่อนยู่ดินดนี่นนแหละดินเช้าของยู่นี่อันนี้ก็ดินเพื่อนอีกบ่ล่ะเลยถูกมีแต่หูมีแต่ปองอันนี้กับปองอันนี้สำหรับทางด่วนพี่น้องเลยเนาะมีอย่างมาเป็นโดดตุยล้นลิศนี่เนี่ยอ่า<ม>ตกฝนตก ยามฝนตกหนิครับโมว่าเอาแล้วหนิพี่น้องเลยเนาะยามเปนตกเป๊ะเป๊ะมาเลยโดยเขาเขาไปเขาไปปบเพิ่นเพิ่นละวกอนั่นโดยไปปบไปอยู่พุ่นโดยเขาปบโดยอยู่กันแบบมีแต่ปองมีแต่หูพี่น้องเลยเนาะเอาเวลานอนอ่ะบ่ปูยังไงล่ะปูอยู่ป่อ บม่บมีบ่มีปลคอมปูหมูมีชาดชาดอยู่อึดโดยฝ่าคมก็คือเห็นหนะพี่น้องเนาะเล่ๆดำๆเลยก็ขาดๆเนาะเฉลอผ้าหน้าแพทก็มีเท่านี้ทีล่ละฉันช,ชีกับอึดฉันช,ชีกับชอดมดั่ชอดไปแล้วโดยโดยเานาะมองนี้ได้อันตรายชุดเนาะโดยเดี๋ยวไปเล่านยางยางเว้นทางไหนอีละ่ะ งางทางพี่งางทางนี้บ่โดยแต่ว่าทางนี้กับเที่ยวคือกันบ่เที่ยวคือกันโอ้ยเนาะตั้งปลึกพร่ำมีพี่น้องเลยอันนี้กับหม้อหวดข้าวเนาะหม้อนึงนั่นฮะหม้อนึงนั่นอันนี้บ่หม้อนึงโดยเข่าเขากินตอนแรงก็อึดเขากินตอนแรงก็อึดโดยอือใครบ้างโดยโดยมามามานังแม่ถูกไหมถามแม่พน้ำพี่น้องเลย มื่อนี้ไปคานไหมซื้อข่าวสองโลกแล้วเจ้าไปสองโลลยานัน่โลหนึ่งเจ็ดปดโลนึ่งเจแล้วเจ้าโอยเวลาเวลาเวลาไปนี่ไพ่ไพ่เอา้องน่อยผู้ใหญ่ผู้นี้ไปน้ำอไปหาเะไหมเจ้านี่ไปน้ำเมยตลอดวัี้เลยผู้พ่อเพื่นนี่ไปเฮดเบี้ยเกี่ยวกั็ยังก่อ เอ็ดแทนรับจ้างคนอยู่บ้านนี่เอ็ดแทเออรับจ้างมันเป็นงานแบบนี้แทนตัดแต่เป็นไมค์โอตัดไมค์บิ๊กทางเขาทางป่าทางป่าจ้ทางอันนั้นมันหกมันเถื่อเนาะคนจ้างวันเท่าไรวันเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบจ่าเออมือแบบนั่นชื่อเจอได้เจอประชงชื่อ เออแม่แม่ชื่อเข้าในนอนไปโอ้โอ้โอ้ยเอ่าใ้อ่านนอกให้แม่บุลุโดยอ่าเอานี่มาตอนกระไรนอนรับพี่น้องเลยอ่าต้อโอ้โอ้หายละหายละโอ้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 บ่หายหายบ่หายน้อยหน่อยคนกินนมพี่น้องอัดไปก่อนเด้ออัดไปก่อนเด้อจีอันเด้อ พวกไว้ก่อนเออหานมันเห็นเขากล้องมาได้เนาะหาเจ้า,า,า,ากินคำอืมอ่ะนี่ไปละมันวำลังหนีไปเลยอเอ,อ่อคือเจ้ากับลูกน้อยผู้นี้นี่ไปหาเต้นานอไมมนี่บอกคล้ายน้ำหาเต้อไมเจ้าผู้เนี่ยผู้เอ้อนี่เจอคล้ายผู้เอื้อนี่ออกขายจ้าอ,อ๋อคือทางเจ้าอ่ากับผู้น้องนี่แมนไปหามัพ ปอกแล้วก็ให้ทั้งเอื้องยางไปขายจ้าโอ้เบาไงแบ่งหน้าที่กันจ้าเพราะว่าเอาไปหามาแล้วสิยางออกไปขายมันเมื่อยเนาะโดยอืมแล้วก็ซื้อเข้าเข้ามาเลยจ้าได้ชว์โล่งใช้ซื้อมาแล้วว่ามื่อนี้น่ะเมื่อไรโชว์โล่งใช่ล่ะเอเบิ่งดูกเนอะนั่นกัอเร็วๆนะเนาะนี่เด้อ สองโลว่านี่ยนะเออข้างนอกเลยอันนี้คือสองโลกินกินจะค้นอันนี้นี่ยนี่กินตะแรงมาอื่นตะแรงมาอื่นหรือว่ากินตัวเช้ามาอื่นตัวเช้ามาอื่นนี่จะมาแล้วให้อันมามาเชนีเลยเออหน่อยข้างล่างหนึ่งจ้าเนาะคือ หานไม่นี่ได้แต่อันนี้เนาะแต่ละเถื่อบไม่เคยมีจักเถื่อบว่าอันเข่ากระสอบใหญ่น่ะบ่มีบ่มีบ่โดยมีแต่แบบนี้มีแต่แบบนี้แหละมีแต่แบบนี้ต่ลอดเลยโได้กินเข่าเปล่าสบายดีเลย้องละเลยเข่าเปล่าเข่าเอันที่ว่าอันยังใหญ่ขึ้นมูอนี่บ่เคยได้กินเคยให้มากินได้กิโลเนี่ยมีแต่เข่ากิโลนี่เนาะ เขาเปานึงบ่เคยกินเลยด้วยบ่เคยบ่เคยไออันว่าเห็นน้ำมูซ้ำเข่ากระเป๋าใหญ่แล้วบ่ฮะแบบว่าอันแบบเข่ากระเป๋าใหญ่อันหาสิบโลบ่เคยยังบ่เคยบ่เคยเลยอืดลายเต็มลไม้นี่งชื่อเข่าคำอาชีพชื่ออืดละคายละไมลายเข่าอาชีพชื่อกระสอบใหญ่ก็มันบ่พอเนาะโด้วยข้อมือแบบนี้หาตอนเช้ากินตอนแรก หาตอนเจ้ากินตอนแรงโดยถ้ามื้อใดบ่ได้หานี่อดบ่ถ้าลูกอดอยู่บ่อดอืมมื้อซ้ํามื้อก็อดนอยพพาก็อดอืมอย่าอทานนนอยไปทาอเงินือทานือทานเมื่อกี้นี่สินยตคมอืมทานอันอันคมมนบ่อ๋อเพราะว่าใให้มาเบิ่งเลยล่ะเบิ่งดูอันทานอันเพิ่นซื้อกับโคมอ่ะ ไส้ไส้แบบทานกับโคมพี่น้องเลยเป็นไส้นะพอใหญ่ยืดเนาะตึงกะกีเลยอันนี้เท่าไรนี่นะชิพันสองอันชิพันโคมกับทานเป็นซื้อนี่พี่น้องเลยทานชิพันเงินขาเนาไหมว่านี่นะจ้าวยนี่โคมเฮาทานเลยทานเบิ้ลว่านี่นะเบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วเาก็ทิมแล้วตัวนี้เนาะ อันนี้คือใส่ต่อใส่โคมพี่น้องเลยเจ้ามีเท่านี้ที่ในเฮือนน่ะเจ้าโอ้เท่านี้แหละบูมีบูมีผ้า่อพ่อในกาแฟโอแล้วเจ้าอันนี้สิบพันพี่น้องเลยสองอันอ่ามันจีหุงอยู่บ่างเลสองอันนี่หึมเจ้าจีหงโมหุงเนาะเออพี่น้องเลยเอาเอาเอาคลิปไปให้น้อได้ตำหนิเนาะอันขายไม่มาอนี้เนาะเจ้าได้ทานอันนี้ได้กับข้าว เข้าสองโลเตระมือนะพี่น้องนะผามือใดปบปรหากเบ่ได้กินเนาะอยู่กัน<อ>จะคน้นเห็นทั้งเบ็ดนี่นะหาคนหาคนบ่หนึ่งชอนขามสี่หาทั้งพอวะบ่หนึ่งดิ้นพอนึ่งดิ้นหกผู้น้นนนอยกระดอืมหกทั้งพอเจ้าอ๋ออ๋ออ๋อเลยฮะมองอยู่มองเศร้าะนะโหดดีดีเนาะอีหล่าเคยตกอยู่บ่เจ้านะ ตกอยู่บนปองของเจ้านางนะตกอยู่อันนี้ช่องเทือกครับำเทือกตกชอบตารางเลยวะโดนชอบตารางเลยแบบว่าเขาย่างตอนคืนบ่ตกหนะด้วยเนี่ยโดยตอนคืนตอนคืนตกตอนคืนโดนตอนเวงเราบไม่ได้ตกตอนเวรตอนเวงนี่เขาเห็นหุงอยู่เนาะโดยเห็นหงตอนตอนคืนเขาเขาไม่ได้เห็นหุงทานก็หมดโดย ย่างมาแบบว่าพานกีตาอย่างนอนเนี้เนาะตักน้ำมาพานทั้งนี้เราต,กตกุ๊กเวลาจะตักน้ำพา,านาน้ำมาหนีเลยโดยทำนี่ตลอดโอ้เนาะโดยทางน,างนี้ทางนี้กันยางได้อยู่กับขึ้กันนี่กันเนาะแต่ว่าทางนี้ยังธรรมดาแต่ว่าทางนั้นได้โหดดีๆพี่น้องเลยยีราตกหลายเทือดเลยเนาะโดยข่าวนี้ก็ได้กินตนอนซาวมืออืนเนาะจ้าตอนแรงค้ำค้ำทนีอึด คำคําส่ํานี้บ่มีอีกบ่บ่มีนึงมื้ออื่นเลยบ่บ่มีเนาะส่ํามาบ่หาอดตลอดอดตลอดบ่อีล่ะยออดจักมื้ออีล่ะเคยอดเคยอดอ่ะซามื้อแล้วเชื่อก็อดซามื้อาอดเขาอือๆน้อเคยก็อดมาลยนี่ตเราอึดเนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนี่คือเข่าก็อีละโดยเข่าเขาเนาะเพราะว่าเขานี่เขาต้องกินขมือเนาะมีแต่เท่านี้พี่น้องมันเบาง่ายบอมีอาณาแบบกระสอบใหญ่พ่อยเขาได้ทุนเลยเนาะเพราะว่าเขาได้หาน้ำไม้น้ำมันมาแบบซื้อเพิ่มเรื่อยๆเพราะได้บอ่ได้อดเนาะแต่นี่มีแต่ซื้อมือนี้กินมืออื่นกับเบื้ออีกแก็ต้องไปหาอีกถาว่าบอมีน้ำไม้ได้ขายอย่างนี้นี่นะลูก ขายผักเอียดโนนเล้วเข้าไปหาเอาในใช้ผักคนนี้มันเกิดธรรมชาติปะเราเขาก็ไปหามาขายเนาะโดยแต่ละเทือนี่ได้มือเท่ไรเนี่ยไปขายมาหนึ่งชองพันมาหนึ่งชองพันได้สิบเานั่นไอชิปเจอเฮาเฮาเว้นจิมอืดได้ชาวาชื่อเข้า แต่ว่าอีหลานเคยเคยออกไปขายเมื่อยอยู่ปะโดยขายอยู่ยำละไม่ขายเมือยตลอดอืมขาตลอดเลยโดยเอ่อเนาะไปไปกับโบได้ยำอยู่ยำนอนกับมืดๆเนาะโดยเขาเขาขึ้นเขาขึ้นละอึดดินอยู่ละอึดดินกับบแมนของเจ้าอ่ะบะแมนอ๋อข้าวคขายเป็นกันันเชอเขาเอ็ดเฮิร์นอยู่นี่ อ๋อน่อย,ยออยูคอ,อยู่อันเพือนหลังนี่ปุ๊กตกปีแล้วแ่ชืองปีหก็ช่องปีชองปีแต่ก่อนปุ๊มีใจแะแต่ก้าวาชอือยูนำพุ่นอยู่พุ่นม่เฮาอยู่กับปพุ่นเฮาจะย,ยูนำบ้านะลอย จะอยู่บ้านชะลอยโดยบ้านชะลอยก็ทุกข์นะอ,อยู่บ้านชะลอยเอาเอาพอตอนนั้นตายอ๋อเจ้าน่มะมีผัวใหม่วะนี่เจ้าเจอดุชามคนเราเมืมอ่มอเมื่อเจอไรแม่อยโดนไหมโดยโดยหาลูกกุมภาพพอแม่มาตายโดยโดยกันอึดอพอแม่เจอได้ลูกเลยค่ะแนะ่เป็นเอ้อนอนกับลูกนี่้วย เนาะฮ่าก็เนาะอันเรื่องเข่าเนี่ยพี่น้องเลยสำคัญทั้งครอบครัวคนแล้วก็มองอยู่มองเศร้าเนาะมองอยู่มองเศร้าเห็นเ,นเ,เห็นได้กับเป็นตาสงสารเพื่อนพีนพ่น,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 น้องเลยอ่ามีแต่มองหูมองลมมองตกพี่น้องนอเนาะคืออีหลานี่บริข่าวของ,ของเรียนแะล้วเนาะเพราะว่าผมมีครูสอนเนาะโดยครูชอนอแปลว่าแปลว่าเข้าเข้าเจอเข้าเจอเขา อ,อุดเข่ากินอืมเข่าเข่าหิ้งเนี่ยเจ้าอึดเข่ากินเจ้าแบบว่ามาไปหาของขายสิเนาะโดยอืมก็เลยบ่เขา้าโดยอืมเจ้าหาละไม้กับแม่เฮานี่โดยออ่าเนาะนี่แหละพี่น้องเลยสู้ๆต่อไปเนะาะจังใดมาหาก,กับมาได้กินเพิ่นก็ได้เอาเสนอมาบนกักนสิเอาเงินให้ทั้งครอบครัวเพิ่นจกักเด็กจักหน่อยก่อนพอได้ซื้อขา้าว ไปเติมพี่น้องเนาะพอะไรดินโดนปนไมื่ออื่นมื้นนี่ไปหายเละหาละไม่ไม่อีกไปคือเกาโดยไปได้เนาะได้ได้แน้ละไม้นี่บ่อันไปต่ลเทือน่ะโดยอ๋อโดยยังใคระไม่อ่ะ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 แต่เื่อละไม่อออะอน่อ่ะอีหล่ะอ่ะมีเสียงกีเอ้อ ไปให้ทั้งเมย์เนี่ยซื้อข้าวไปไปข้างนอกก็ซื้อข้าวซื่นนำเนาะโดยไปซื้อซื้อข้างนอกคุณบ่บ่เคยยายเชิญโดยโดยเอาเอาจัเนาะมาจันนบ่าวก็จีอนาเดินทางก่อนนะบ้านนี่โดยเอาไ้มีโอกาสเข้ามาใหม่อถาทำาำอีกเด้อสู้ๆเ้อ สบายดีเด้อโดยเนาะไม่รวยเด้อบ่าวเอ้ยโดยเนาะมาดีไหมโดยโดยโดยเป็นคนขยันต่อไปเด้ออีหล่าเด้อโดยอ่าโดยป้าเราเอาไปก่อนมาเนาะสบายดีเด้อเนาะป้าป้าอ่ะป้าพี่น้องเลยเนาะนี่แหละวู้วพี่น้องเลยมาบุญกันอ่าบริมีอย่างมาพี่น้องเนาะเลยเอาเงินที่มาบุญมีจากเล็กๆน้อยๆน่ะพอได้ให้เพลินอ่า เชื้อเขากินพี่น้องเนะเาะตัวเอา้าพี่น้องเนาะสำหรับวันนีก้ก็เดินทางก่อนพี่น้องเนาะพบเจอกันคลิปหน้า go, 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 go. อาีกคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแพี่น้องด้วยเอฟซีทเข้ามาติดตามนะครับส้มปะพี่นอ้องมืดแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็เดินทางไปน้ำกันอากาศก็เยน็ยนๆแน,น่นอยหนึ่งพี่น้องเนะเาะสำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้องทถบัสจะสุับจะก่อนเนาะบ๊ายบาย